ก็เป็นความคิดของแต่ละคนแต่ละคนเขาก็ต้องมีความคิด แตกต่างกันไปนะครับ ทางที่ดีที่สุดคือเรา นำเสนอนโยบายนำเสนอความเข้มแข็งของพรรคตัวเอง ให้มากที่สุดแล้วก็ ไม่ควรไป พูดถึงพรรคอื่นๆโดยเฉพาะยิ่งการพูดถึงพรรคอื่นใน ลักษณะที่ ด้อยค่าดูถูกดูแคลนหรือว่าไปวิพากษ์วิจารณ์นโยบายพรรคอื่นๆเพราะว่าเราไม่ได้เป็นผู้ที่กำหนดขึ้นมานะครับนโยบายทุกนโยบายสำหรับ ความคิดของคนในพรรคภูมิใจไทยก็คือต้องทุกพรรคทุกนโยบายต้องมีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนไม่งั้นพวกกรรมการบริหารพรรคเขาไม่ผ่านออกมาให้หรอกเราก็ต้องให้เกียรติ นะครับถ้าการที่จะ ดำเนินการอะไรก็แล้วแต่ ก็สังเกตได้เลยว่าพรรคภูมิใจไทย ไม่เคยไปวิพากษ์วิจารณ์นโยบายคนอื่นแล้วก็ไม่ไม่เคยไปวิพากษ์วิจารณ์ความคิดคนอื่นๆแล้วก็ไม่ไม่ชี้นำพี่น้องประชาชน นะครับให้ให้จงเกลียดจงชังหรือว่าให้มีความรู้สึกที่ไม่ดีกับพรรคอื่นๆ